สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map วัดความเร็ว ก็เหมือนจะเป็นการวาดรูปนะ แข่งวาดรูป คนที่หนึ่งโหก็ให้3อะมันดูเลอะเทอะไปหน่อยนะ แต่ก็ไม่รู้อะเฮ้ย แต่นี้มันนูบ นูบ นี่คือนูบเหรอ และผู้ชนะก็คือ เดี๋ยว ทำไมชนะ no one no one ผมยังไม่ได้วาดเลยนะ วาดความเร็ว โอเค เฮ้ย ตอนนี้เรามาอยู่หน้านี้แล้ว โอเคนะ โอเค คนนี้ ได้ โหลดเสร็จแล้ว สัตว์ประหลาดเหรอ เอาเป็นตัวอะไรดีอ่ะ โอเค สีดำก่อน ขอวาดรูปก่อน เดี๋ยวนะ มัน ยังลบ อะ ยังลบ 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 เดี๋ยวขอยางลบก่อน ลบ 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 เฮ้ย เดี๋ยวนะ ต้องรีบหน่อยแล้ว นี่จะวาดตัวนี้เลย ปึ๊บ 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 นี่ คิดเองเอา ขายาวไปนิดนึงนะ นี่ อันนี้เป็นสายไฟ สายไฟ โอเค มัน คุณกำลัง โอเค เราต้องเอาเป็นสีแบบว่าน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะ นี่ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดหมดเลยนะ สีน้ำตาล จาน อ๋อ นี่ เดี๋ยวนะ มันต้องอันเนี้ย เฮ้ย จะระบายสีทันไหมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว บวกคืออะไร อ๋อ นี่สีน้ำตาล สีน้ำตาล เฮ้ย จะวาดทันไหมเนี่ย <laughs> วาดไม่เห็นสวยเลยตัวอะไรเนี่ย จะวาดใส่หนึ่งเฮดแต่วันนี้มันไม่ได้อ่ะ กลายเป็นอะไรแล้วไม่รู้ ทุกคนไม่ต้องไปสน ส่ง เป็นหมดสัตว์ประหลาด เอ๊ะ เดี๋ยว ส่ง อ๋อ ส่งก็คือ อันนี้ก็คือวาดเสร็จแล้ว อ๋อ โอเค ผมก็วาดเสร็จแล้วจริงๆนี่แหละ ไปตรงนู้นหน่อย มันวิ่งได้ไหมเนี่ย เฮ้ย มาดูกันว่าสัตว์ประหลาด ของแต่ละคนจะเป็นอะไรบ้างนะ เดี๋ยวนะ ตัวอะไรอ่ะ อ่ะ ให้2ดาวพอ คือตัวอะไรอ่ะ มันเหมือนอะไรสักอย่าง อ้าว น่ารักแฮะ นี่ ให้4ดาว หัวใจเหรอ มันก็สวยนะให้4ดาว มันเป็นสัตว์ประหลาดตรงไหนเนี่ยฮะ มัน 2ดาวพอ 2ดาวพอ โอเค เดี๋ยวนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวนะ นี่มันตัวอะไร ตัวอะไร เฮ้ย มีภาษาญี่ปุ่นด้วยอ่ะ เอ๊ะ ญี่ปุ่นหรือว่าอะไรเนี่ย ใครรู้ช่วยบอกหน่อยได้ไหม เนี่ย ของผม <laughs> ถ้าเกิดคนโหวตอะให้1ดาวอะไรอย่างเงี้ย โกรธนะ อุ้ย น่ารัก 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 ให้เต็ม10เลย ให้5ดาวเลย และผู้ชนะคือไม่ใช่ผมแน่นอน นี่เจ้าตัวนี้ ผมเป็นอันดับเท่าไหร่อ่ะ อันดับสุดท้ายเหรอ ไม่จริงอะคงไม่ได้ อันดับสุดท้าย8 ดาวเองเหรอ ผมว่าไม่สวยจริงๆ คือมันไม่มีถังสีอ่ะ เดี๋ยวนะ ปกติมันมีถังสีไหม โอเค ยังไม่ได้เล่นอันนี้เลยอ่ะ ขอเล่นหน่อย เดี๋ยวก่อน พักแค่ จะไปเล่นอะไรได้ เดี๋ยวพักแค่9 นาที เอ้ย 9 นาทีหรือว่า20คือมันเร็วอ่ะ คือผมแบบวาดไม่ค่อยเก่งนะ เอาจริงๆ บ้านเหรอ บ้าน ขอสีดำก่อน ยังลบยังลบ วาดเป็นเด็กเลย มีก้อนเมฆ เขาจะรู้ไหมว่าเป็นก้อนเมฆอ่ะ เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น หลุดฮะ โอ้ ไม่เป็นไรครับทุกคน เล่นใหม่ได้ อ่ะบ้าน บ้านใช่ไหมบ้าน บ้าน ต้องรีบวาดเลยนะทุกคน นี่ วาดเหมือนเมื่อกี้เลย แต่ครั้งนี้รีบวาดหน่อย รีบวาดมากเลยผม ลงสีนะทุกคน ไม่นะวาดไม่สวยเลยอะ แต่ว่าลงสีทับดีกว่า ลงสีทับจะได้เห็นลายเส้น ตัดขอบ ตัดขอบ นี่เขาเรียกว่าตัดขอบ ก็ดีนะ ก็สวยอยู่แหละ สวยอยู่ที่แปลว่าไม่สวย นี่ เกินไปไม่เป็นไรนะ คือเอาง่ายๆก็คือผมแบบวาดรูปไม่เป็น เฮ้ย แต่ว่าขอทำเงาวันนี้ก่อนดีกว่า เฮ้ย ผมวาดแบบเป็นเงาเป็น นี่ ก็สวยนะ สวยที่แปลว่าไม่สวย เฮ้ย ต้องรีบเลยอะ หวังว่าน่าจะไม่ใช่ที่โหลนะ ตอนนี้วาดเสร็จแล้ว โอเค โอเค มาดูกันว่าบ้านของแต่ละคนจะเป็นยังไง ให้2ดาวเอง ให้2ดาวแล้วกันนะ มันคือบ้านอะไรเนี่ย เดี๋ยว คนนี้จะเอาอันนี้ตลอดเลยเหรอ อะ แต่ว่าขอให้เท่านี้แล้วกัน 1ดาวอะ 1ดาว มันไม่สวยเลยอะ มันคือบ้านเหรอ นี่คือบ้าน อ๋อ โห อันนี้ก็สวยนะ ให้เต็มไปเลย เฮ้ย ให้4ดาว ไม่อยากจะพูด คือผมวาดไม่สวย โอ้โห อันนี้ให้2ดาวไปเลยอะ คือรูปวาดผมเมื่อกี้ให้ประมาณ3ดาวนะเมื่อกี้ คือแบบให้คะแนนตัวเองนะทุกคน ให้คะแนนตัวเอง อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตัวตรงกลาง เฮ้ย ผมเป็นอันดับที่5ทุกคน ได้7ดาว โอ้โห เดี๋ยวนะ คือผมวาดไม่สวยเลยนะ เอาจริงๆ โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง น้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งเก้งกุ้งเก้งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย อยากขึ้นอันดับ1อ่ะ